เวลาปฏิบัติ ก็ต้องตั้งใจพอสมควร เพื่อให้เกิดประโยชน์ ชีวิตเราเสียสละ ออกมาบวชในศาสนา ก็ต้องทำประโยชน์ให้มัน ถึงพร้อมสมกับว่าเราเป็นนักบวช หน้าที่ของนักบวชก็คือ ศึกษาพระธรรมคำสอนพระเจ้าและปฏิบัติ แล้วก็ย่นย่อลงมาเอิ้นว่า คันธาธุระวิปัสสนาธุระ คันธาธุระคือการศึกษา ร่ำเรียนเรียน พระธรรมคำสอนพระเจ้า ตลอดถึงการ เรียนสวดมนต์ ต่างๆข้อวัตรปฏิบัติต่างๆเพราะอยู่ในสังคม มีสังคมในการ ประเพณี ไอ้ประเพณีนี่ก็เกิดขึ้นมาที่หลังพุทธกาล อย่างเช่นงาน แต่งงานงานศพงานขึ้นบ้านใหม่มีการสวดถอดถอนมีการสวด วันมงคลอันนี้เกิดขึ้นมาใหม่ เมื่อเกิดขึ้นมามันเป็นประเพณีของชาวไทย ที่เฮ็ดสิ่งใดก็อยากมี ให้พระสงฆ์ทั้งหลาย มีส่วนในการนำพา ก็เลยจึงเป็นประเพณีเหล่านี้เฮาก็ต้องศึกษาร่ำเรียนเรียนรู้ ก็จริงอยู่อาจจะว่าบ่แม่นคำสอนพระเจ้าที่มาให้เฮ็ดจั่งซี้ แต่ เฮาต้องเข้าใจว่า ประเพณีนี่ก็เป็นไปเพื่อให้กลมกลืน ซึมซับ เพื่อหลายๆคนบางคนบ่เคยเข้าวัดจักเที่ย เพราะสิ่งเหล่านี้เขาจึงได้เข้าวัด เฮาก็ต้องได้เรียนรู้ได้ศึกษาได้สวดสาธยาย แล้วก็ วิปัสสนาธุระคือการ ปฏิบัติเพื่อจะ ยกระดับจิตของตนเองพัฒนาใจตนเอง พัฒนาใจตนเองแล้วก็ ต่อไปก็เป็นการที่ได้ เป็นตัวอย่างที่ดีของ บุคคลอื่นแล้วก็นำพา ญาติโยมสัตว์ผู้มีศรัทธาปฏิบัติ ในหลักธรรมคำสอนพระเจ้า ตัวนี้เป็นสิ่งที่สำคัญพอสมควร ฉะนั้นเฮาทั้งหลาย ผู้ใคร่ต่อคุณงามความดี เมื่อมีโอกาส เฮามาอยู่ร่วมกัน ถึงเวลาภาวนาก็ต้องพยายามตั้งใจเต็มที่ เจริญ ให้เข้าใจ ว่าพระพุทธเจ้า คำสอนพระองค์บ่ล้าสมัย สองพัน กว่าปีมา บุคคลใดเฮ็ดตามคำสอนพระพุทธเจ้าก็ยังมีผลอยู่ การปฏิบัติศีลสมาธิปัญญา ฌานสมาบัติก็ยังมีคือเก่า ถ้าเราเฮ็ดถูกตามคำที่พระองค์เว้ากล่าว แล้วก็เป็นการสะสมอบรมบารมี เมื่อปฏิบัติแล้ว มันก็ต้องเข้าใจเรื่องว่าการกระทำสิ่งใดก็ตาม ก็ต้องใช้เวลาอบรมบ่มนิสัย สร้างนิสัยเจ้าของขึ้นมาให้ได้ก่อนแล้วก็ มันจั่งสิเป็นบุญ เมื่อเป็นบุญแล้วก็จะเกิดเป็นบารมี บารมีเต็มแล้วก็สามารถ ทำประโยชน์ได้มาก เหมือนกับเราเก็บเงิน เมื่อเรามีเงิน เกิดมาบ่มีเงินจักบาท ก็รีบไขว่คว้าแสวงหา เก็บหอมรอมริบ ประหยัด รู้จักการใช้จ่ายและก็ประหยัด เมื่อเก็บหอมรอมริบประหยัด หมายว่ารู้จักการแสวงหา และก็ประหยัด ฟังเลย แล้วเราก็สิมีเงินเก็บ เมื่อมีเงินเก็บแล้วต่อไปหั้น ถ้ามีเงินแล้วเฮ็ดสิ่งใดก็ได้ ง่ายๆ อยากได้หยังก็ได้ อยากซื้อหยังก็ได้ เพราะการที่ เพียร พากเพียร ขยันหา เก็บหอมรอมริบ เหมือนกับบุญบารมี มันบ่ได้เกิดขึ้นมาโผล่เป็นโลด มันเกิดขึ้นจากที่เฮาทั้งหลาย อบรมบ่มนิสัยสะสม การทำวัตรสวดมนต์ ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นวางไว้ จะเป็นการอบรมบ่มบารมี ปกติเฮาเป็นคน อยู่บ้านก็นอนตื่นสายๆ ขี้เกียจแหน่จักหน่อย แต่มาที่นี่มีข้อวัตรปฏิบัติครูบาอาจารย์ เพิ่นเว้าถึง กิจวัตรสิบอย่าง คือการ กวาดวิหารลานเจดีย์ลงอุโบสถรักษาผ้าครอง ทำวัตรสวดมนต์เช้าเย็นอุปัฏฐากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มันก็เลยทั้งเฮาก็เลยต้องยกระดับเอิ้นว่า นั่นคือข้อวัตรปฏิบัติทุกคนบวชมาแล้วก็ ยกขึ้นไปใส่ข้อวัตรปฏิบัตินั้น มันก็เลยสิเป็นอันเดียวกัน ถ้าบ่เป็นจั่งซั้นก็แล้วแต่คนแต่สิเฮ็ดแล้วแต่ ผู้ใดสิทำก็เฮ็ดไปคนละอย่าง มันก็เลยบ่เป็นข้อวัตรปฏิบัติ ระบบระเบียบขนบธรรมเนียม เปรียบเสมือนกับด้าย ด้ายกับดอกไม้ ภิกษุสงฆ์องค์สามเณรผู้บวชมาเหมือนกับดอกไม้ ทุกคนงามของไผของมัน อยู่ในคนละทิศละทาง เกิดในตระกูลต่างกัน ดอกไม้นี่มันกระจัดกระจายอยู่มันก็เห็นความงามยาก แต่ว่าเมื่อผู้มีปัญญา รู้จักเวลารู้จักกาล ได้นำดอกไม้มาลอยล่วงเป็นพวงเดียวกัน มาจัดระเบียบดอกไม้ หลากสีแต่จัดให้มันเป็นความงดงาม มันก็เกิดความงดงาม เป็นพวงมาลัย เป็นพุ่มดอกไม้ เห็นได้ชั้นใดกับชั้นนั้น อาตัวสีเป็นพุ่มเป็นผ่าน หรือเป็นสีลอยลัดเข้ากันคือเส้นใยนั่น เสมือนกับกับข้อวัดปฏิบัติศีลธรรม จึงมาเป็นอย่างนี้ ถามว่าบุคคลมักนั่งสมาธิอยู่บ่ บ่มีผู้ใดมัก มักตื่นเดึกลุกเช้าเจ้าบ่ มักกินข้าวเที่ยเดียวเจ้าบ่ได้มัก แต่แรกมันบ่ได้มัก แต่เมื่อเขามาแล้วก็ต้องได้เฮ็ดตามนั้น มันก็จึงเป็นความงดงาม เหมือนกับดอกไม้ที่นำมาลอยล่วง มาทำชำระ ความสะอาดแล้วก็ลอยล่วงให้เป็นพวง มันก็น่าทัศนศึกษา ผู้ปฏิบัติคือกัน เมื่อผู้ฝึกอบรมตนได้ระดับหนึ่ง จากเป็นคนที่เว้ากระโปกกระเปก ก็สิเป็นคนเว้าระแวดระวังคำเว้า จากเป็นคน อ่า การอยู่การกินกันไปกันมา ถ้าอยู่เฮือนก็นั่งคอยเยาะก็ได้ นั่งสั้นขาหัวเข่าหยังก็ได้ อ่า แล้วก็เวลากินอยู่บ้านอยู่เฮือน เธอกินทั้งย่าง เธอคุยทั้งเว้า เธอกินส่วนเสียหาก็ได้ แต่มาฝึกอบรมใหม่โดยการสำรวมในการกิน เอิ้นว่าฉัน เอิ้นว่าพิจารณาอาหาร กิน พิจารณา กินพอดีพองาม บ่แม่นกินเพื่อละเล่น บ่แม่นกินเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนาน คำว่าละเล่นเพลิดเพลินสนุกสนานเหมือนกับกินทั่วไปชาวบ้านกิน กินเหล้ากินยา กินเพลิดเพลินสนุกสนาน กินเพื่อเล่นม่วนนะ แต่สมณะชีพราหมณ์เฮาบวชมาแล้ว เหล่านั้นถูกตัด กินเพื่ออิ่มอยู่ได้ เพื่อบ่ให้เจ้าของเหน็ดเหนื่อย เพื่อจะไปทำประโยชน์ อันนี้เว้ามากมายก็เพื่อว่าให้เฮาตะล่อมใจ เว้าเพื่อตะล่อมใจเข้าใจ มาลงสู่การปฏิบัติ การปฏิบัติก็แนะนำกันดู ดูลมหายใจ เฝ้าดูลมหายใจ ลมกระทบ ให้เห็นพยายามว่าให้เห็นลมกระทบถึงสามฐาน คือลมกระทบปลายจมูก หน้าอก แล้วก็ท้อง ใส่คำภาวนาบริกรรมพูด ก็คล้องลมหายใจ คำภาวนาตั้งสติให้มั่น เต็มท้อง เบาๆเสมอแล้วก็ปล่อยออก ภิกษุนั้นพึงทำความศึกษาสำเนียก ดูแล้วแล้วเราในลมหายใจเข้ายาว รู้ชัด ว่าหายใจเข้า ยาวออกยาว ภิกษุนั้นพึงทำความศึกษาว่าเราจะ ทำความศึกษาสำเนียกว่าเราจะหายใจเข้าสั้นออกสั้น พยายามสำเนียกสังห้อมซ่อมเบิงจอบดูนะ หายใจเข้าสั้นออกสั้น ภิกษุนั้นพึงทำความสำเนียกว่าเราจะ หายใจออกรู้กองลมทั้งปวงหายใจเข้าหายใจออกดังนี้ อันที่สามเรียกว่าเมื่อหายใจสั่นแล้วเข้าสั่นออกสั่นหู แล้วก็ต่อไปหูโลกกองลมทั้งปวง กองลมทั้งปวงก็จะช่วยนึง ตอนที่เฮาหูลมกระทบ บานต่อไปเฮาขยายหูลมเข้าไหล เข้า หูลมออกไหล ออกนะ เข้าออกมือไหล นะ พยายามประคองสติสัมปชัญญะประคองความรู้หัวเมื่อ นะ พยายามประคองรู้กองลม อ่าตอนนี้ขันแม่น ใหม่ๆเฮาหูลมสั้นลมยาวการกระทบของลม แล้วก็มารู้กองลมทั้งปวงทั้งเบิด หูกองลมทั้งปวงแล้ว เฮาก็ จะเห็นลมละเอียดลง บ่สั่นเกินไปบ่ยาวเกินไปพอดีพอดี ประคองลมพยายามประคองลมหายใจ เบาๆประคอง เหมือนกับเฮา อ่าผู้ใดเคยจับปลาเนาะ อ่าชาวไร่ชาวนาเฮาเคยจับปลา จับปลานี่เห็นแบบปลาอยู่ในน้ำบ่แม่นคลาดเลยคุบบักใหญ่กำมือมันก็ดีดหลุดมือ มันมีเทคนิคก็คือค่อยๆเอามือคอยสวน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  คันเฮาเฮ็ดมือเบาปลามันก็บ่ดีดแฮง ค่อยๆได้จังหวะแล้วก็ค่อยๆเน้นเข้าเน้นเข้าจับปึ๊บปลามันก็อยู่นะ ถ้าคลาดฮอดคุบบักแฮงแล้วมันก็ ดิ้นกันบักใหญ่ก็หลุดได้นะ การประคองลมหายใจก็ค่อยๆประคองเบาๆเบาๆเบาๆ อ่า เมื่อประคองลมหายใจลมหายใจคอยจะคอยเบาลงเบาลงความรู้ก็สิโพ่งขึ้น สติสิหลายขึ้นหลายสัมปชัญญะ ตัวหูเมื่อในขณะจะชัดเจน ความรู้ก็สิชัดขึ้นชัดเห็นลมชัดขึ้นชัดขึ้น ความคิดใดอันเกิดขึ้นนี่มาว่าถึงความคิดกับความฟุ้งซ่าน ตอนนี้ถ้าเฮาฝึกดูลมใหม่ๆนี่คืออย่าสนใจความคิด สนใจเรื่องลม นั่งภาวนารู้ลมจนได้ยินเสียงลมหายใจ ได้ยินเสียงลมหายใจหรือยังอ่าพากันนั่ง ถ้ายังบ่ทันได้ยินเสียงลมหายใจเจ้าของนี่ โอ้ มันก็สิยังเอากันแน่อยู่เด้ นั่งไประดับหนึ่ง ประคองลมหายใจละเอียดจะเห็นลมได้ยินเสียงลมหายใจหายใจครับพอพีด เสียงลมหายใจเจ้าของ ถ้าได้ยินเสียงลมหายใจต่อไปมันได้ยินหอดเสียงหัวใจเต้นทุบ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  ได้ยินหอดเสียงลมหายใจได้ยินเสียงหัวใจเต้นนี่ มันจะรู้กายภายนอก ถ้าลมหายใจคอยเบาลงเบาลง ความเบาในภายในของลมหายใจเห็นลมหายได้ยินเสียงลมหายใจเบาลง มันสิได้ยินเสียง กายทำงานจะมีความรู้สึกในกายทั้ง ภายนอกหนักตึง กายนี่หนัก อึ้ง หัวใจเต้นตึกตัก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  ชีพจรได้หลายอย่างแม้แต่คลื่นสมองดังบึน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  ดังอื้ออึงในคลื่นดังมรึกคึกคักคึก บางเทียนางไปมันดังเพียผ้าดังแตกแปะ มันดังมันมีความดังในในร่างกาย จะรู้กาย เมื่อรู้ลมหายใจไม่หอดหันกายก็สิหูว่า ความดังถ้าได้ยินเสียงลมหายใจสิได้ยินเสียงกายดัง มันมานำกัน เฮาก็พยายามรู้ รู้แต่ บ่ได้ไปปรุงไปแต่งอย่าปรุงอย่าแต่งอย่าไปคิดมาก ให้หูมัน หูใน ตามประกอบความรู้สิ่งใดเกิดขึ้นเฉพาะหน้ารู้ในเฉพาะหน้า มันเกิดหยังขึ้นรู้หูเมื่อ หูเมื่อมันให้ทันนะหูเมื่อมันให้ทันกันว่าภาษาเฮา ตามประกอบความรู้ หูเมื่อให้ทัน บ่ต้องสนใจว่ามันสิคิดหยังบ่หยังอย่าไปใส่ใจความคิด ตอนนี้ใส่ใจในลมหายใจ พื้นฐานมันอยู่นี่ เมื่อรู้ลมหายใจประคองลมหายใจเบาลงเบาลงลมหายใจเบาเบา ลมหายใจนี่มันก็สิค่อยละเอียดลงละเอียดลงเบาจนแท้ จนหายใจเข้ามันคล้ายๆก้อนน้อยๆโดนๆเบาหายทีหนึ่ง กายก็บ่กระเพื่อม กายอันที่ดังดังดึงดังดังแห้งๆก็ค่อยเบาลง หัวใจเต้นแห้งๆก็สิค่อยเบาลงเบาเบาลงนำกัน เมื่อลมหายใจระงับกายกับระงับ กายสังขาร กายหยาบก็ค่อยระงับตามค่อยเบาลงเบาลงดังดึงดังดึงดังดึงดัง เอาไปมาค่อยระงับดับ เข้าไปอยู่ภาวะอันเอกอยู่ภายในนิ่งอยู่ภายใน สงบระงับ กายหยาบก็ระงับกายละเอียดก็ ระงับดับ อยู่ภายใน นี่ หลังจากนั้นนานพอสมควร มันก็จะเกิดความตื่นอยู่ภายใน ความรู้ตื่นโผล่อยู่ภายในก็สิคอยถอนออกหูสิได้ยินเสียงดังขึ้นแห้งขึ้นแห้งขึ้น กายก็เห็นกายทำงานเป็นปกติลมหายใจก็ เป็นสายออกมาเป็นปกติ ตามประกอบความรู้ เมื่อความรู้โผล่ขึ้นภายในความสว่างปรากฏ จะมีความสว่างโผล่ขึ้นภายใน ความคิดเวทนา ถ้าเข้าไปได้ในระดับนั้น เมื่อเวทนาปรากฏในกายมันสิมีความอึดอัดขามึนขาปวดแข้งขา ตอนนั้นมันสิรู้สึกทันที ร่างกายมันก็มีหัวสึกเวทนาปรากฏขึ้นในกาย ความปวดรวดร้าวเจ็บมึน แต่ความอึดอัดในใจปรากฏเกิดขึ้นความอยากปรากฏความอยากพลิกอยากเปลี่ยนอิริยาบถอยากลุกอยากไปอยากมา ความคิดกับประดังประดีขึ้นมา ความคิดกับปรากฏเกิดถ้าภาวนาพุทโธได้ยินพุทโธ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 แห้งขึ้นแห้งขึ้น ชัดขึ้น เฮาพยายามทรงอารมณ์ไว้ มันบ่อยู่ปะตลอดต้องเข้าใจได้บาดนี้ สิให้อยู่จังซั่นตลอดก็บ่แม่น พระพุทธเจ้าว่าถึงมันเป็นอนิจจังบ่เที่ยง เฮาปรารถนาบังคับอยากให้เป็นเช่นนั้นมันก็เป็นทุกข์ เพราะความปรารถนาความอยากทะเยอทะยานอยากให้เป็นเช่นนั้นจึงเป็นทุกข์ พระพุทธเจ้าจึงให้กำหนดรู้ให้ท่านว่ามันบ่เที่ยงแม้ความสงบนี่ก็บ่เที่ยง จิตมันบ่ได้สงบอยู่ตลอดเด้ มันก็ออกมา สู่ภาวะรับรู้ ความสิระงับกิเลสลงได้ก็พอมีสติสัมปชัญญะรู้เมื่อให้ทันบัด หายดูลมหายใจเข้าจะรู้ให้ทันความคิด บ่แม่นตามความคิดไป ตามประกอบความรู้รู้ทันความคิดใดเกิดขึ้นรู้ทันอย่า รู้แล้วก็บ่ต้องไปใส่ใจมัน รู้ว่างรู้ว่างนะรู้ว่างก็คือ มันเป็นได้ก็สร้างแม่มันจังซี่นะ มันคิดเออมึงคิดมึงคิดกูบ่ได้คิดให้เว้าไว้เลยว่ามึงคิดกูบ่ได้คิด มึงคิดกูบ่ได้คิด มึงสิคิดอย่างหยังกูก็ตามรู้ อ๋อมึงคิดเรื่องนั้นมึงคิดโอ้ มึงตั๋วกูมึงหลอกกูโดนน้อ อันตัวนี้นั่นผ่านมาตั้งแต่เมื่อวานเมื่อก่อนผ่านมาแต่ปีกายปีก่อนมึงยังเอามาคิดอยู่น้อน่ะรู้ให้ทัน ตามประกอบความรู้ความคิดตนเอง สิเห็นว่ามันมาหลอกมาหลอนเฮาอยู่บ่เซา ทั้งที่มันผ่านมาตั้งนมนานมันยังแวบมา เรื่องนั้นจบไปแล้วตั้งแต่วันอาทิตย์ก่อนเดือนก่อนพูนแต่ปีก่อน มันยังผุดขึ้นมา ผุดขึ้นมาหลอกมาหลอน มาดึงกระชาก มาทำให้เกิดความรู้สึกพอใจบ่พอใจอยู่ในอารมณ์ของเฮา ถ้าเฮาบ่มีธรรมคืออุเบกขาไปรองรับ ถ้าคันจิตอยู่ในระดับที่เว้านี้มันมีธรรมตัวหนึ่งปรากฏคืออุเบกขาธรรม ความคิดปรากฏขึ้นมันสิบ่ทุกข์บ่สุขนำมันสิเห็นความคิด เป็นตัวหนึ่ง ตัวรู้อีกเป็นตัวหนึ่ง มันสิถูกปล่อยวางเองมันโดยธรรมชาติเพราะ เฮาตามประกอบดูลมหายใจอยู่แล้ว มันก็จึงสลัดอารมณ์ความคิดเหล่านั้น เห็นอยู่คิดอยู่บ่คิดแต่ว่ามันบ่วุ่นวายบ่ทุกข์บ่สุขนำ เฮาก็รู้ความคิดนั้น แล้วสิเห็นว่าความคิดนี่มัน <coughs> คอยหลอกหลอนเฮาอยู่ตลอด ทั้งที่มันผ่านมาแล้วตั้งแต่นมนาน สิ่งที่ทำคำที่พูด การได้พบได้เจอหมู่คณะคุยกัน ตั้งแต่โดนแต่ว่าโดนๆมันคิดขึ้นมาเรื่อยบ่คราวคิดขึ้นมาใหม่ คิดขึ้นมาอยู่เรื่อยผุดขึ้นมาเรื่อยตั้งแต่พูนหน่อยๆพึบขึ้นมา ให้ฮู้อย่าสิไปหลง อย่าหลงไหลสานไปตามความคิดให้ฮู้ทันความคิด ก็คือจับ ลมหายใจให้มั่นๆเอาลมหายใจเหมือนเสมือนเสือกผูกคอมันไว้นะ เว้าอุปมาเปรียบเทียบนะ เอาคำภาวนาเป็นเครื่อง ทดมัน มันจังสิบ่พาก เอาลมหายใจเป็นเครื่องผูก คอมันไว้ มันก็สิเห็นความคิดปรากฏขึ้นคันเราฮู้ทันมันก็หายปั๊บ พอคราวมันก็ปรากฏขึ้นฮู้ทันหายปั๊บ ความคิดนี่สิเป็นตอนเป็นตอนบาดมันสิบ่วุ่นวาย มันสิคิดเป็นเรื่องแต่ละเรื่องขึ้นขึ้นมาหายวับ มันก็สิมีเวลาบ่คิด บ่ บ่คิดนั่นมีบาดนิ่ง เป็นแต่ตัวรู้ เป็นแต่สภาวะ เห็นลมหายใจ เห็นคำภาวนาอยู่ ตัวคิดก็บ่มี โดนๆมันก็สิคอยคิด พับขึ้นมาเรื่องหนึ่ง อ่า สัญญาขันธ์ปรากฏขึ้น พับขึ้นมาทีหนึ่ง ฮู้ทันมันก็ดับ ฮู้ทันมันก็ดับ มันก็สิเป็นตามรู้อยู่จั่งซี้ รู้กันอยู่จั่งซี้ ฮู้ดับ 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 จักหน่อยความคิดก็ระงับดับ ก็เห็นความคิดเป็นเรื่องธรรมดา มันจะบ่ยึดมั่นถือมั่น พอเห็นมาฮู้แล้วว่าความคิดนี่ มันเป็นส่วนมากก็เป็นสิ่งที่อดีตที่ผ่านมา มันมาทำให้จิตใจเฮากระสับกระส่าย ดิ้นรนวุ่นวาย เพราะฉะนั้นเมื่อฮู้แล้ว เฮารู้อยู่เฉยๆ นิ่งอยู่เฉยๆ มันก็จะหายไปเอง แต่เฮาก็สิบ่วุ่นวาย บ่จะไปบังคับกัน อ่า ฮู้เฉยๆก็ถูกปล่อยวาง นี่การภาวนา